โอ้โห โอ้พยายามจะเอาลูกบอลเข้าไปกกใน โอ้ โอ้โห โอ้ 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 จุ <laughs> ฟ้องพ่อว่าหนูจะเอามายังไงหนูเอามาไม่ได้ โอ้โหโอ้โห ตัวอะไรลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ไอ้โจโจโจอู้ดูทำท่าอะไรครับ โอ้ยโอ้ยพยายามตะเกียกตะกาย ว่าไงครับ มาต่อกัน EP ที่2นะ เอาไง เอาไงจะกล้าเล่นไหม กล้าเล่นไหมครับ โอ้ยโจโจโจโอ้โจโจโจโอ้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  อะไรครับเริ่มแล้วครับ เริ่มมีปฏิกิริยากับน้ำแล้วครับ อาบน้ำจะได้พอเปียกเขาตัวเอา เออเออเล่นไปเป็นอย่างลูกมองสีเย็นเออ เออ ไปแล้วครับลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเนี่ย ไม่ได้ผูกโซ่นะคะนี่ ปล่อยดูว่าเขาจะไปไหน ดาวแม่อยากได้สายบัว ดาวแม่อยากได้สายบัว ไง
ไม่พ้นจะพ่อก่อน
จะมาชวนพ่อไปเล่นด้วยครับ หนูไม่ยอมเล่นคนเดียวครับ เฮ้ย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 
เยอะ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  เยอะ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  มันไม่หนุกเลยครับ มันไม่หนุกเลยครับ พ่อมันไปเล่นด้วยครับไปเล่นคนเดียวเลยไป ไป ไป เร็วเร็วเร็ว ลงไปลงไปลงไปพ่อไปเล่นดอก ไป ไปเฮ้ยเฮ้ยลงไปเฮ้ยจี๊ด ปี๊ดปั๊มปี๊ด ปี๊ดเฮ้ยเฮ้ยปี๊ด ทุ่ม ทุ่ม เฮ้ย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 ดีใจแล้วดีใจแล้วเสียงร้องแล้ว ดีใจกับเพื่อนม่วงแล้ว โอ้โห โอ้ไปแล้วเราไปดูข้างหน้าหน่อยแม่
โอ้โห โอ้พยายามจะเอาลูกบอลเข้าไปกกในน้ำ โอ้ โอ้ วันนี้หนูได้ผ่อนคลายครับ โอ้ ไม่ยอมเล่นคนเดียวอีหลีตัวนี้ บ่เด้อ แม่บ่เล่นน้ำเด้อว่ะ แม่ย่านเปียกเด้อว่ะ บ่เด้อว่ะ อย่ามาเอิ้นแม่ไปเด้อแม่บ่ไป ลงไปเล่นน้ำพุ่น
ไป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 
แม่บ่ไปแม่บ่ไป
ไปไปไปเฮ้ย
มีการชวนแม่กับพ่อไปเล่นด้วยนะ
บอเล่นดอกไปเล่นดอก เล่นจะไหน ไป
ไปปะ ไปเร็ว ไปปะ เอาออกมาเบิ่งนั่นคนเสียว ไป ไปลูกไป ลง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 ลุมลุมลุม ไปเล่นกับเพื่อนม่วงของหนูไป ไป เพิ่นสิแปลกล่ะคือมื้อนี้พ่อคือบ่ผูกว่ะเพิ่นสิว่าติเนาะ มื้อนี้พ่อเฮ็ดหยังวะคือบ่ผูกว่ะ ไป โอ้ ถลายลงน้ำถลายลงน้ำ โอ้โอ้ไปแล้วค่ะลงน้ำลึกแล้วอุ้ย อุ้ย โอ้ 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 โอ้
ถ้าแปลกให้ FC ดูเลยนะ
โอ้มีท่าแปลกๆใหม่ๆให้ซีดูเรื่อยๆนะคะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมลงไปลึกจังอ้วน ทำไมลงไปลึกจังไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ทิ้งพ่อกับแม่ไว้นี่ตัวเองลงน้ำลึกไปแล้วค่ะ อุ้ย เอาไง ดาวจะเอาไงกับเพื่อนม่วง เอาไง เอ้ยยือ
มาได้เฉยด้วย
โอ้ไปตามลูกบอลมาไปตามลูกบอลมาเฮ้ยเฮ้ยตามลูกบอลมาเฮ้ย โอ้
มาเปียมาเปียมาพ่อตัวนี้ เริ่มมาฟ้องพ่อแม่
ฟ้องพ่อว่าลูกบอลมาไม่ได้ ดูนะเด็กขี้อ้อน
เปียเปียเปีย
โอ้ฟ้องพ่อฟ้องพ่อโอ้ฟ้องพ่อ
มาฟ้องยังเปียเปีย เร็วเร็วบอลเอ้ย
หนูเอามาไม่ได้หนูเอาเพื่อนมาไม่ได้
ไอ้
ค่ะมาฟ้องพ่อเฉยนะ จิ้ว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 ้จิ้วจิ้ว
บอลเอ ยเปียมาเปียมา มีการมาฟ้องพ่ออีก
ฟ้องพ่อว่าหนูจะเอามายังไงหนูเอามาไม่ได้
เจ็บมาเจ็บมาเจ็บมา เจ็บมาเจ็บมา เจ็บมาเจ็บมา
โอ้โหโอ้โห ตัวอะไรลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ไอ้โจโจโจอู้ดูทำท่าอะไรครับ โอ้ยโอ้ยพยายามตะเกียกตะกายลูกบอลมาโอ้ยอ้วนทำไมหนูฉลาดอย่างนี้ลูกไปแล้วไปแล้ว
มามามาเจ็บมา
ไปแล้วคอยดูนะคะว่าจะเอาเพื่อนม่วงกลับมายังไง
มาเจ็บมาเจ็บมา
จุ๊จุ๊จุ๊เครียดเครียดเครียด
โอ้ย
งอนรู้อยู่ยันนำ โอ้โห โอ้โหดูน้ำกระเพื่อบเลยนะคะตัวเล็กพริกขี้หนูนะคะแต่ว่าน้ำกระเพื่อบไปทั้งสระเลยโอ้โหโอ้โห
มาได้ไหม
งอน <laughs> งอนให้ลูกบอลค่ะไม่สามารถเอาลูกบอลมาได้ ดูดู ดู
มาเปียมา เจ็บมาเจ็บมาเจ็บมา
เก็บมาแล้วเร็ว เร็วถูถูถู ดูทำอะไรในน้ำ ว่าไงครับเป็นอะไรครับอ้วน
มาไม่ได้
เฮ้ยดาวหาย เฮ้ย นู่นลูกบอลมันขึ้นฝั่งแล้ว เฉียดเฉียดให้ลูกบอลโกรธให้ลูกบอลฟาดงวงฟาดงาใหญ่เลย นู่นลูกบอลมาเองแล้ว เด็กอะไร
มาได้แล้ว
น้ำมันขึ้นฝั่งแล้วน่ะ อ้วนขึ้นฝั่งแล้วลูก หนูเล่นแรงอ่ะพ่อจะไปเล่นด้วยได้ไงอ่ะ โอ้ยดาวหายโอ้โหอู้ดาวหาย อือหือ เล่นมันอยู่คนเดียว สนุกอยู่คนเดียว เอาให้เต็มที่ไปเลยลูกปลดปล่อยครับโอ้โหโอ้โหดาวหายครับดาวหายไปกับน้ำแล้วครับโอ้โหดาวหายครับดาวหายอุ้ย อุ้ยสนุกใหญ่เลยอู้ อุ้ย ดาวหายครับดาวหาย ขึ้นมาฟ้องใครฟ้องอะไรฮะ
เอาบอลมา
ขึ้นมาฟ้องอะไรอีก
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาให้จีน่ะ พ่อจะไปเอาได้จีได้
ไปฟ้องพ่อค่ะ
ไปเอาเอง
ฟ้องพ่อให้พ่อไปเอาลูกบอลให้
ไปเอาเองผมไปเอาเองเลย
ดูนะคะเด็กขี้แย ฟ้องพ่อ
ไป
อะไรนิดอะไรนะโอ้โอ้ โอ้งอนงอนงอน
เอา
โอ้ ยากโอ้สุดยอด สุดยอดมากเลยค่ะ FC ดู ความฉลาดของเขานะคะ นะตามเพื่อนม่วงมาแล้วค่ะ ตามเพื่อนม่วงมาแล้วค่ะ โอ้
ไปเอาจี
ไม่เอาไม่หนุกพ่อไม่หนุก ไปมันมีคนไปเล่นน้ำกับไม่อยากเล่นเด้ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะจะสนุกแค่ไหนนะคะติดตามไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ
บอลมาแล้ว บอลมาแล้วอ้วน
เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ